เอ็ม วี เพิ่งปล่อยด้วย
เพราะเธอ ที่ทำให้ดวงดาวเต็มฟ้า ที่ทำให้เมฆหมอกบางสายตา นั้นเลือนหายตั้งแต่วันที่เธอเข้ามา เพราะเธอ ที่ทำให้โลกของฉันเปลี่ยนไป ที่ทำให้คนเล็กๆดูยิ่งใหญ่ สำหรับฉันทุกครั้งที่เธอมองมา ขอบคุณที่เธอนั้นรักในสิ่งที่ฉันเป็น ขอบคุณที่เธอนั้นเห็นคุณค่าของฉัน และทุกๆวันฉันดีใจที่มีเธอ ไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นเช่นไร แค่รู้ว่าในวันนี้รักเธอทั้งใจ แม้ว่าเราห่างแม้ว่าเราต้องไกล ก็ยังส่งใจถึงกันไม่รู้ว่าชีวิตฉันต่อจากนี้ไป จะพบเรื่องราวความทุกข์และสุขสักเท่าไร แต่ฉันยังมีเธอแต่ฉันยังมีเธอ ที่อยู่ในใจเสมอ ตลอดไป เพราะเธอ เธอคือลมที่พัดแผ่วเบา ที่ทำให้ฉันยังยืนเหมือนเก่า ข้ามภูเขาที่มันยากเย็นเหลือเกิน เพราะเธอ เธอคือดวงตะวันที่สดใส ที่ทำให้ความเหน็บหนาวนั้นหายไป อบอุ่นใจทุกครั้งที่เธอมองมาว่าไง ขอบคุณที่เธอนั้นรักในสิ่งที่ฉันเป็น ขอบคุณที่เธอนั้นเห็นคุณค่าของฉัน และทุกๆวันฉันดีใจที่มีเธอ ไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นเช่นไรแต่รู้ว่าในวันนี้รักเธอทั้งใจ แม้ว่าเราห่างแม้ว่าเราต้องไกล ก็ยังส่งใจถึงกันว่าไง จะพบเรื่องราวความทุกข์และสุขสักเท่าไรแต่ฉันยังมีเธอแต่ฉันยังมีเธอ ที่อยู่ในใจเสมอ ตลอดไป ขอบคุณครับ ขอบคุณที่เธอนั้นรักในสิ่งที่ฉันเป็น ขอบคุณที่เธอได้เห็นคุณค่าของฉัน และทุกๆวันฉันดีใจที่มีเธอ ไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นเช่นไรว่าไง ไม่รู้วันไหนวันนี้รักเธอทั้งใจ แม้ว่าเราห่างแม้ว่าเราต้องไกล ก็ยังส่งใจถึงกัน ไม่รู้ว่าชีวิตฉันต่อจากนี้ไป จะพบเรื่องราวความทุกข์และสุขสักเท่าไหร่แต่ฉันยังมีเธอแต่ฉันยังมีเธอ ที่อยู่ในใจเสมอ ตลอดไป ขอบคุณครับ ครับผมก็เพลงเพราะเธอนะครับ เอ็ม วี เพิ่งปล่อยเลยนะครับผมขอบคุณทุกคนอีกครั้งครับ ก็ สำหรับบทเพลงเพลงนี้นะครับต้องขอบคุณแฟนคลับของผมทุกคนที่มาร่วมถ่ายทำ เอ็ม วี นี้ทำให้ เอ็ม วี ออกมาสวยงามมากๆนะครับแล้วก็นอกจากเพลงเพลงนี้เนี่ยจะเป็นเพลงที่ตอบแทนแฟนคลับของผมเนี่ยผมเชื่อว่าความหมายดีๆแบบนี้ยังใช้ได้กับศิลปิน เอ เอฟ ทุกๆคนคงเป็นความรู้สึกดีๆที่อยากที่จะตอบแทนแล้วก็มอบกับแฟนคลับทุกๆคนนะครับผมไม่ไม่ใช่ว่าจะต้องเป็นเพลงนัดก็เพลงของผมผมมอบให้กับแฟนคลับผมเท่านั้นไม่ใช่แต่ว่าเพียงแค่เพลงเพลงนี้เป็นเพลงที่คนที่ถ่ายทอดอยากที่จะถ่ายทอดบอกทุกคนที่เปิดใจรับเอาไว้ในใจซึ่งผมเชื่อว่าพวกเราเองทุกๆคนขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนรวมถึงแฟนคลับพี่นัทศักดาทรด้วยนะครับขอบคุณมากครับผม